และผู้ประกอบการรายสุดท้าย เป็นเชฟหนุ่มเจ้าของธุรกิจห่อหมกพุดดิ้งแม่ประไพ
สวัสดีครับ ผมต้นชวินบุตรทรัพย์พินโยชัยครับผม แบรนด์แม่ประไพครับผม ครอบครัวของเรานะครับ ขายอาหารมานานกว่า 40 ปีครับ โดย product hero ของเรานะครับ ก็คือตัวห่อหมกพุดดิ้งนี่แหละครับผม สมัยแต่ก่อนนะครับอาป้าก็จะเข็นขายห่อหมกอยู่ในย่านตลาดน้อยครับผม ปัญหาที่เราเจออยู่บ่อยครั้งนะครับ คือลูกค้าจะมาซื้อห่อหมก เพื่อที่จะไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด บางท่านนะครับก็จะอยากจะซื้อห่อหมกไปยังต่างประเทศ แต่อาป้าก็ไม่สามารถที่จะขายให้แก่ลูกค้าได้ เนื่องจากห่อหมกนะครับมันก็จะมี shelf life เพียงแค่1 ถึง 2 วันเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มให้เราได้ศึกษา ค้นหาต่อยอดแล้วก็ลองผิดลองถูกมากว่า 40 ปีนะครับผมจนเราค้นพบนวัตกรรมนะครับที่สามารถตอบโจทย์ รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาให้แก่ลูกค้าได้สำเร็จครับผม ปัจจุบันเราก็ขายอาหารส่งขายได้ทั่วประเทศ รวมไปถึงการขายส่งออกทั่วโลกครับผมห่อหมกพุดดิ้งนะครับคือการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพครับ มีนวัตกรรมการถนอมอาหารระบบ Blast Chiller and Shock Freezer ที่ทำให้อาหารสดอยู่ได้นานครับผม เราได้รับรองจากโรงพยาบาลในเครือสมิติเวชนะครับ โรงงานผลิตของเรานะครับ มีมาตรฐานอย.มาตรฐาน GMP Codex มาตรฐานฮาลาลแล้วก็ไทยซีเล็กวันนี้เรามารายการ Shark Tank นะครับ เราอยากจะขอเงินสนับสนุนจาก Shark นะครับ เป็นจำนวนเงิน 2 ล้านบาทนะครับ โดยเราจะแบ่งหุ้นให้ 10% นะครับผม
ทำไมถึงต้องการคนลงทุนที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวเข้ามาอยู่ในธุรกิจด้วยคะ
ครอบครัวมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการผลิต เราสามารถผลิตสินค้าได้ เราใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วย แต่ในเรื่องการขายเนี่ยเราไม่เก่งเลยนะครับ เราก็เลยอยากจะหาท่าน Shark นะครับมาช่วยเราในเรื่องการขาย
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนนะครับว่าอร่อยอร่อยนะครับผมว่ารสชาติดีมาก
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผลิตต่อนะผลิตข้าวสวยมาด้วยนะข้าวสวย
ครับข้าวสวยครับข้าวสวยครับ
เพื่อนอาจารย์ผมจะถามเลยลืมจะถามอะไร
คุณแม่ครับผมขอดู packaging หน่อยได้ไหมครับ
เลยถามไม่ออกเลยค่อยถามแล้วกันนะดูก่อนแล้วกัน
แล้วมันมี shelf life กี่วันนะครับ
แช่เย็นจะอยู่ได้ 20 วันครับ frozen อยู่ได้ 2 ปีครับ
20 วัน
แล้วมันอยู่ได้ 2 ปีเลยเหรอ
ไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียอยู่ได้ 2 ปีครับ
โอ้โห
ใช้นวัตกรรม
นี่สวยเลย
2 ปี
ทำ packaging สวยงาม
ครับผม ครับ
ยอดขายปีที่แล้วนี่ขายประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีที่ผ่านมายอดขาย 6 ล้านบาทครับผม
กำไรกี่เปอร์เซ็นต์
กำไรประมาณ 10-15% ครับผมจดบริษัท
ปีละกำไรสัก600,000อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมครับ
ก็คือยังขายไม่เยอะนะแต่ว่าโหดูแพคเกจจิ้งอะไรก็สวยงามนะขายได้น้อยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยอันนี้เป็นบริษัทเรียบร้อย
ยังไม่เยอะ ครับ เป็นบริษัทครับผมทุนจดทะเบียนหุ้น5 ล้านบาทครับผม
มีเงินสดไหมครับในบริษัท
ก็ยังพอมีอยู่ครับผม
เป็นเงินบริษัทใช่ไหมหลักล้านอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ ไม่ถึงครับผมเพราะว่าพอเราลงทุนเรามีกำไรเราก็เอาลงไปกับเครื่องจักรเราก็เพิ่มเครื่องจักรเพิ่มรถขนส่งห้องเย็น
ไม่ถึงล้านแต่ก็หลักแสนนะประมาณนั้นหลักแสน
หนี้มีไหมฮะ
นี่ไม่มีครับผม
ไม่มีหนี้เลย
ไม่มีหนี้เลยเหรออ๋อใช้เงินหมุนเวียนอย่างเดียว
ไม่มีเลยครับ
มีหลายผลิตภัณฑ์เลยครับ มีทั้งปลาทู มีทั้งปลาหมึก แล้วก็มีห่อหมก แล้วที่บอกว่า 6 ล้านบาทเนี่ย รายได้ส่วนใหญ่มาจากผลิตภัณฑ์อันไหน
ตีสักห่อหมกสักครึ่งหนึ่งครับแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นอาหารสำเร็จรูปทั้งของคาวและของหวานก็อีกสักครึ่งหนึ่งครับผมสัก3 ล้านบาทครับ
แล้วถ้าลงทุนนี่คือได้หมดทุกผลิตภัณฑ์เลยไม่ใช่แค่ห่อหมกใช่ไหมครับ
คือทั้งบริษัทเลยครับผม
โรงงานมีกี่คนคะ
พนักงานมีประมาณ10 ท่านครับผม
เคยมีออเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าไหร่คะ
ล่าสุดเมื่อมกรานะครับ1,900,000 บาทครับ
เครื่องจักรเราสามารถจะทำเพิ่มได้อีกเท่าไหร่
ประมาณ 25-35% เอง
เพราะฉะนั้นเต็มที่ก็คือ
เต็มที่เนี่ยมันจะได้ถึง 100% 100% นี่วันหนึ่งก็ 3,500 ถึง 4,500 ถ้วยหรือกระทงต่อวัน
24 ล้าน 24 ล้านน่ะ 100%
24 ล้าน ปูกับปลาเนี่ยซื้อที่ไหน
ครับปูเราก็ contract farming กับทางแพปูที่สุราษฎร์
แล้วมะพร้าวเนี่ยมันมีมะพร้าวสองอย่างคือมะพร้าวที่ท็อปปิ้งใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยตัวขาวๆนี่นะ
ใช่ครับ ครับ
เดือนนึงใช้มะพร้าวกี่ลูก
อาจารย์ดูชอบนะครับทานหมดเลย
ไม่ผมกลัวคุณเตี้ยไม่ผมกลัวคุณจะผลิตไม่ทัน
ถามไปถึงมะพร้าวเลยเว้ย
นี่
ผมก็เลยดูต้นน้ำก่อนว่าต้นน้ำคนเนี้ยเพียงพอกับพวกเราไหม
ได้ครับ ครับ
คือพวกเราฉลามเข้าไปได้ผมก็ขย้ำแล้วแบบตลาดใหญ่มากนะ
ครับครับเพราะ
คือวันนี้ถามต้นน้ำก่อน
ครับ
ถ้าต้นน้ำคุณไม่ไหวก็ต้องหาทางออก2 3 4
ครับ
ก็ยุ้ยคิดว่า nature ของคนเราอยากกินห่อหมกสดๆอะค่ะ ยุ้ยว่าของยุ้ยน่าจะของผ่าน
ครับ
คุณต้นจบอะไรมาครับ
ยัง
จบผู้ชายมาไหม
ไม่ได้จบผู้ชายครับ
อ๋อสมการ
คือที่บ้านก็มีฐานะที่ไม่ค่อยดีนักครับเราก็ช่วยแม่ตั้งแต่เด็กเลยคือที่เรา
อ๋อ
ประกอบธุรกิจมา40 ปีแล้ว มันก็ยังเติบโตได้แค่นี้นะส่วนหนึ่งก็ที่บ้านก็มีฐานะที่ค่อนข้างจะยากจนนะครับ
อ๋อ
คือแม่ประไพนะครับก็ เป็นเกษตรกรนี่แหละครับ แล้วก็คุณ ตาคุณยายนะครับก็เป็นชาวไร่ชาวนานี่แหละครับ มันทำให้เราเข้าใจชีวิตหัวอกของเกษตรกรไทยเนี่ยดีเลยนะครับว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ดีมากนักนะครับ เราก็จึงค่อยๆนะครับขายเก็บเงินมาเรื่อย เราอยากจะ สนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีรายได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ
โอเค เมื่อกี้2ล้านบาทใช่ไหมครับ
ครับ2 ล้านบาท
ที่ 10% ผมคิดว่ามันอาจจะต้องช่วยเยอะแล้วก็ต้องเข้าไปพัฒนาระบบเยอะ
10%
ผมคิดว่าเรามีครัวกลางที่สามารถจะช่วยกันได้แล้วก็ทำให้เติบโตต่อไปได้แต่ว่าผมคิดว่าอีก2ล้านบาท 10% เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ได้มากมาย
ต้องเพิ่มเงินก่อน
ผมขอสัก4ล้านบาทที่ 40%
คืออย่างนี้2 ล้านบาทไม่พอหรอกผมเห็นด้วย
ครับ
ไม่มีทางโตเลย ผมเสนอเท่าคุณเต้4 ล้านบาท 40% แต่มีแผนธุรกิจเพิ่มเติม
ทุกคนเสนอกันใหญ่ อย่างนี้ไม่ได้ครับผมก็เสนอเท่ากันเลยครับ4ล้านบาท 40% เท่ากันนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวอาจจะไปช่วยทำเรื่องการตลาดออนไลน์ต่างๆครับดูแพคเกจจิ้งอะไรก็สวยงามมากครับ
ครับ
คุณท็อปล่ะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็คืออยากจะได้2ล้านบาทนะครับแลกกับหุ้น 10% เท่ากับมูลค่าบริษัทคือ 20 ล้าน
บาทครับ
แต่สิ่งที่ shark 3ท่านเสนอเนี่ยมูลค่าของคุณบริษัทของคุณต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ10ล้านละไม่ใช่20ล้าน ท่านอื่นเขาเสนอมูลค่า10ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทีนี้เขาซื้อ 40% เนี่ย
ครับ
40% เนี่ยเขาวีโต้บริษัทคุณได้
ใช่ครับ
ไม่ผมซื้อ40
ต้องการอะไรครับ
ว่าไป
ว่าไป
อะไรที่เกิน 25% เนี่ยมันมี negative vote มันโหวตรบกวนใจได้
ครับ
อยากได้2ล้านเนี่ยผมให้2ล้านนะครับแต่ผมขอหุ้นเพิ่มเป็น 20% ก็คือมูลค่าเนี่ยเท่ากัน10ล้านบาทแต่ 20% ของผมเนี่ยไม่เกิน 25 ผมกวนใจคุณไม่ได้อย่าไปเอาคนอื่นเลยครับ 40% เนี่ย
ฉลาดมากเลยเนี่ย
คือที่พูดมาทั้งหมดอ่ะคือเหมือนกันครับแต่ให้ตังค์น้อยกว่า
ผมพูดอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งไอ้ที่ผมเอา 40% เนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากจะเข้าไปแล้วพัฒนาให้มันเติบโตจริงๆแต่ถ้า 20% เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะเขาก็แค่ไลฟ์รองคุณขายดีเขาก็ได้ดีแต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผม provide หลายๆอย่างให้คุณได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขายในเรื่องของการตลาดทุกอย่างเรามีครบหมด แม้แต่เครื่องจักรด้วยซ้ำที่สามารถจะพัฒนาให้มันเติบโตต่อไปได้สิ่งที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อสูตรคุณแต่ผมซื้อเนี่ยผมต้องไม่ซื้อเปล่าไงผมซื้อแล้วผมต้องได้อะไรบ้างเพราะไม่งั้นผมเป็น shark ไม่ได้ถูกปะ
เข้าใจ
เพราะว่า 20% เนี่ยมันน้อยเกินไปที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคเรามีส่วนร่วมในการทำตรงนั้นแต่ถ้า 40% เนี่ยในมูลค่าที่ผมให้คุณเนี่ยผมว่าคุณได้เยอะกว่าที่คุณเสีย
เดี๋ยวก่อนคุณรู้จักเหรียญนี่ไหมรู้จักไหม
อาจารย์ผม
รู้จักว่าเหรียญนี่คืออะไร
ผม
ได้ยินขึ้นมาแล้ว
ผมไม่แค่ดูว่ามันคืออะไร golden ticket golden ticket
มาซื้อ
เขาบอกไม่รู้ผม
episode เดียว
เดี๋ยว ไม่รู้จะโยนหรือเปล่า
นี่
ตอนนี้อยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะเลือกใครค่ะ
ผมขอเลือก
ตอนนี้มี shark ทั้ง 4 ท่านที่สนใจเสนอเงินลงทุน shark เต้ shark ประพล และ shark หมูสนใจลงทุนที่ 4 ล้านบาท แลกกับหุ้น 40%ส่วน shark ท็อปเสนอเงินลงทุน 2 ล้านบาท แลกกับหุ้น 20%ถึงเวลาที่คุณต้นจะต้องเลือกแล้วล่ะครับ
ผมขอเลือก shark เต้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สู้ต่อไปครับสู้ต่อไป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 
อยากจะขอบคุณ shark ที่ให้ความสำคัญกับตัวสินค้าอาหารไทยนะครับที่จะนำไปสู่ตลาดโลกเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับเกษตรกรไทยนะครับ